ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ คนจำนวนสิบคนจากเจดีย์เทพสงคราม นอกจากหมาเลี่ยงที่มาจากเมื่อสี่วันก่อนเหลือพวกเขาเพียงสามคนเท่านั้น จัวซื่อจงถอนหายใจออกมา ขณะที่มองด้านหลังไปที่เหล่าสิ่งมีชีวิตประหลาดด้านหลัง พวกเขาดวงตาเธอแผ่ความสิ้นหวัง ขณะที่คิดถึงหมาเลี่ยงโดยไม่รู้ตัว หมาเลี่ยงคนนั้นมักจะขี้ขลาดและกลัวตายอย่างยิ่ง แต่เขาหนังหนามากจริงๆ ศิษย์น้องถงรำคาญจนทนไม่ได้ จึงคิดจะกำจัดเขาโดยโยนเข้าไปในสนามรบต่างแดน หากไม่ใช่ว่าข้าสงสารเขาและช่วยไว้หลายครั้ง เขาคงจะตายไปแล้ว อย่างน้อยเขายังคงมีสามัญสำนึกอยู่บ้าง ไม่กี่วันก่อน เขาให้ยาข้าเม็ดหนึ่ง โดยบอกว่ามันสามารถช่วยประคองอายุขัยของข้าได้ ข้าสงสัยว่ามันจริงหรือ จิตใจเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง จึงเริ่มคิดเรื่องบ้าๆขนาดนั้นเธอได้ยินศิษย์พี่หยางด้านข้างตะโกนขึ้น มาเลี่ยง เร็วเข้ารีบวิ่งเร็ว โจซื่อจึงตกตะลึงและลืมตาขึ้น เธอเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งเหาะมาทางพวกเขา เขาดูหล่อเหลามากแต่แววตามีแววสงสัยและมีคราบเลือดบนหน้าอก น้องหมาดูเหมือนว่ามันยากยิ่งนักที่จะหนีจากภัยพิบัติเช่นนี้ อ่า พี่หยางถอนหายใจเขาดูอายุราวสามสิบและใบหน้าเศร้าหมอง หวังหลินมองทั้งสามคนและไม่ได้พูดอะไร ขณะเดียวกันนั้น สิ่งมีชีวิตที่กำลังไล่ล่าพวกเขาหยุดกึก เมื่อพวกมันเห็นหวังหลิน และเผยอาการลังเลออกมา หวังหลินส่งข้อความออกไปด้วยสัมผัสวิญญาณ ไปซะ ทันใดนั้น วิญญาณเร่ร่อนมากกว่าสิบตน ตื่นตระหนกและวิ่งหนีจากไปพวกมันหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โจซื่อจงจ้องมองอย่างตื่นตะลึงกับฉากเหตุการณ์ด้านหน้า เธอไม่รู้ว่าทำไมสิ่งมีชีวิตน่ากลัวพวกนี้รีบจากไป ทำไมเธอหันศีรษะกลับมาเจอหวังหลิน ขณะที่ความคิดบ้าๆผุดขึ้นในใจ หรือเจ้าสิ่งมีชีวิตน่ากลัวพวกนั้นจะกลัวหมาเลี่ยง แต่ไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ไล่ความคิดพวกนี้ทิ้งไปอีกสองคนของเจดีย์เทพสงครามต่างงุนงงเช่นกัน แต่ก็โล่งอกจากเหตุการณ์รอดตาย และในที่สุดก็ปล่อยลมหายใจออกมา พี่หยางเป็นคนที่อายุเยอะสุดในกลุ่ม เขาวิเคราะห์เหตุการณ์และพูดขึ้น ศิษย์น้อง แม้ว่าสิ่งมีชีวิตประหลาดพวกนั้นจะจากไปแล้ว มันยังไม่ปลอดภัยที่จะอยู่ที่นี่ เราควรจะไปค่ายกลเคลื่อนย้าย และจากไปให้เร็วที่สุด โจซื่อจงสั่นสะเทือนและพยักหน้า จากนั้นก็พูดขึ้น น้องหมา เจ้าอ่อนแอที่สุดในกลุ่ม ดังนั้นเจ้าห้ามสัมผัสสิ่งของพวกนั้น หากสัมผัสเจ้าจะตายทันที ศิษย์อีกคนของเจดีย์เทพสงครามพูดขึ้นอย่างกระวนกระวาย พวกเจ้ายังคุยเรื่องอะไรกันอีก ถ้าพวกเจ้าจากไป เช่นนั้นข้าจะไปเอง พูดจบเขาเคลื่อนร่างและพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว หวังหลินรู้ได้ว่าคนผู้นั้น นามว่าหลิงเทา ซึ่งต้องขอบคุณความทรงจำของหมาเลี่ยง พี่หยางก็ไปเช่นกันเพราะว่าเขาไม่ต้องการจะอยู่ที่นี่ โจซื่อจงลังเลเล็กน้อยและพูดขึ้น โปรดระวังตัวด้วย จากนั้นเธอก็ติดตามพวกเขาไปเช่นเดียวกัน ตลอดเวลานี้หวังหลินยังไม่ได้มีโอกาสพูดออกมาสักคำ แต่เขาก็ติดตามพวกเขาไปอย่างไม่ตั้งใจ เหตุผลก็คือเขาช่วยทั้งสามคนนอกจากเหตุผลของตัวเอง ก็เป็นเพราะเขารู้จากความทรงจำของหมาเลี่ยงได้ว่าหมาเลี่ยงเป็นคนกตัญญูต่อโจซื่อจง ตั้งแต่ที่เขานำร่างของหมาเลี่ยงมา เขารู้สึกว่าควรจะช่วยหมาเลี่ยงทำอะไรสักอย่างเล็กน้อย ทั้งสามคนเหาะเหินไปอย่างระมัดระวัง แม้กระทั่งหยิบเม็ดยาฟื้นฟูจิตวิญญาณออกมา โจซื่อจงกระทั่งทำยาพิเศษออกมา และยื่นมันให้กับหวังหลิน เขาจ้องไปที่เม็ดยาจึงช่วยไม่ได้ ที่จะคิดถึงเรื่องของลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าของเขา น้ำที่แช่แข็งลูกปัดนับได้ว่าเป็นยาชั้นยอด น่าเสียดายที่กระเป๋าของเขาที่มีน้ำเต้าและสมบัติเซียนทั้งหมดถูกทำลายไปโดยเถิงห้าวหยวน หวังหลินลอบถอนหายใจ เขารู้สึกได้ว่าลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าอยู่ในวิญญาณ ทั้งยังรู้สึกถึงกระบี่ที่เขาชำระมันด้วยเลือดเช่นกัน ทว่านี้ไม่ใช่เวลาที่จะตรวจสอบว่าเขายังมีอะไรหลังจากครุ่นคิดอยู่สักพัก หวังหลินมีความมุ่งมั่นมากขึ้นที่จะหาสถานที่ปิดประตูฝึกตนเมื่อเขาออกไปจากที่นี่ เหล่าเซียนภายในสนามรบต่างแดนสังเกตได้ว่าในหลายวันที่ผ่านมานี้ สนามรบต่างแดนดูเหมือนจะชะลอการพังทลายเล็กน้อย นี่เป็นเรื่องสำคัญต่อพวกเขา เพราะเมื่อเทียบกับการล่มสลายของสนามรบต่างแดน สิ่งมีชีวิตประหลาดพวกนี้ดูน่ากลัวขึ้นทันที การล่มสลายนี้จะเห็นเหล่าผู้คนหายตัวไปมากที่สุด แต่บางคนกลับโจมตีสิ่งมีชีวิตประหลาดพวกนี้ พวกเขาจะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด สิ่งมีชีวิตประหลาดพวกนี้จะทิ้งพวกเขาไว้เหลือเพียงซากศพมัมมี่ หากเหล่าเซียนเลือกจุดจบของตัวเองได้ คงจะเลือกโดนอวกาศพังทลายมากกว่า มาโดนกลืนกินแบบนี้ มีค่ายกลเคลื่อนย้ายขนาดใหญ่สุดสี่แห่งภายในสนามรบต่างแดน ตำแหน่งที่กลุ่มหวังหลินเหาะเข้าไปหาคือจุดที่ใกล้ที่สุด หวังหลินไม่สนว่าค่ายกลไหนที่พวกเขาจะไป ค่ายกลเคลื่อนย้ายพวกนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้เฉพาะคนที่มีสิ่งของบางอย่าง ใครก็ตามที่เข้ามาในสนามรบต่างแดนจะได้รับเศษหยก นอกจากการป้องกันตัวจากพายุเหล็กกล้าแล้ว อีกสิ่งหนึ่งก็คือมันอนุญาตให้คนผู้นั้นใช้ค่ายกลเคลื่อนย้ายได้ หวังหลินไม่มีหยกจากแคว้นเจ้า ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางที่จะกลับไปผ่านค่ายกลเคลื่อนย้ายด้วยร่างหมาเลี่ยงที่เขาใช้อยู่ตอนนี้ จึงเป็นเรื่องดีที่เขาสามารถกลับไปบ้านเกิดของหมาเลี่ยงในแคว้นหัวเฝิงได้ อีกเหตุผลที่ทำไมเขาถึงช่วยกลุ่มโจซื่อจง นั่นก็คือการขโมยหยก แน่นอนว่าหากเขาเจอซิวห้าวและเก้อหยาง นั้นจะเป็นกรณีที่ดีที่สุด สองคนนั้นถูกตั้งเป็นเป้าหมายที่หวังหลินต้องสังหารให้ได้ ไม่ใช่การแก้แค้นเพื่อหมาเลี่ยง แต่สองคนนั้นรู้ว่าหมาเลี่ยงตายไปแล้ว เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สองคนนั้นต้องตาย ระหว่างทางหวังหลินได้ใช้ความทรงจำของหมาเลี่ยง เพื่อบอกเล่าเพื่อนบ้านของเขาเรื่องซิวห้าวและเก้อหยาง เหล่าวิญญาณเร่ร่อนทั้งหมดในสนามรบต่างแดน เป็นหูเป็นตาให้กับเขา หากทั้งสองคนนั้นปรากฏตัวขึ้น เพื่อนบ้านทั้งสามจะบอกเขาทันที หากยังไม่มีข่าวคราวของทั้งสอง เมื่อถึงจุดสิ้นสุดนั้น หมายความว่าซิวห้าวและเก้อหยางตายแล้ว หลังจากเหาะไปนับสัปดาห์ กลุ่มของโจซื่อจงทั้งสามคนตื่นตกใจ เพียงพบว่าวิญญาณเร่ร่อนดูเหมือนจะหลีกทางให้พวกเขา บางตัวเห็นได้ชัดว่าพุ่งมาหาพวกเขา แต่พวกมันหันตัวกลับฉับพลันและเลี่ยงพวกเขาไป พูดได้ว่าระหว่างทางทั้งสามคนที่กลัวอยู่แล้ว แต่กลับไม่เจออันตรายใดๆ ในที่สุดพวกเขาก็ไม่หยุดเพียงแค่ชะลอตัว จนเมื่อสิ่งมีชีวิตพวกนั้นจากไป แล้วค่อยไปต่อ เรื่องประหลาดก็คือมีอยู่คาหนึ่งในเหล่าสิ่งมีชีวิตประหลาดพวกนั้นปรากฏตัว และกระโดดเข้าหาโจซื่อจง แต่ขณะที่มันกำลังจะสัมผัสกับเธอ ทันใดนั้น จู่ๆมันก็ร้องน่ากลัวออกมาและหนีหายไปอย่างหมดรูป ทั้งสามคนไม่ได้โง่ ดังนั้นพวกเขาเริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พวกเขาคิดสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งก่อนนี้ และเข้าใจทันทีว่าคำตอบของหวังหลินเป็นเรื่องโกหก แต่นอกจากโจวซื่อจงที่เปิดปากราวกับต้องการจะถามอะไรบางอย่าง อีกสองคนเพียงแกล้งทำราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่อยากถาม แต่ทำไม่ได้ต่างหาก หากพวกเขาตั้งใจทำร้ายหวังหลิน ก็คงเสียชีวิตที่นี่ไปแล้ว ศิษย์นามว่าหลินทาวมีดวงตาสว่างขึ้น พร้อมกับหันไปหาหวังหลิน เขาดูเหมือนจะมีแผนบางอย่าง แต่ในไม่ช้าก็กลับมาเป็นปกติ ยิ่งเห็นว่าพวกเขาใกล้กับค่ายกลเคลื่อนย้ายมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีจำนวนเซียนใกล้ๆเพิ่มมากขึ้น เป้าหมายของพวกเขาคือค่ายกลเคลื่อนย้ายด้านหน้า หวังหลินใช้สัมผัสวิญญาณของเขาเพื่อสืบค้นบริเวณนี้ มีหลายคนที่รวมตัวกันรอบค่ายกลเคลื่อนย้าย ทั้งหมดต่างรอให้ค่ายกลเปิดออก มีม่านแสงสีขาวรอบๆ กั้นค่ายกลเพื่อป้องกันมันไว้ ด้านนอกม่านแสงมีร่างมัมมี่จำนวนขนาดใหญ่ พวกเขาเหล่านั้นเป็นคนที่ต้องการจะออกจากที่นี่ ผ่านค่ายกลเคลื่อนย้าย มีวิญญาณเร่ร่อนที่เคลื่อนไหวทั้งเข้าและออกในเหล่าซากมัมมี่พวกนั้น ค่ายกลเคลื่อนย้ายในสนามรบต่างแดนทั้งหมด ปกติแล้วจะปิด มันเปิดเฉพาะบางครั้งเท่านั้น ยังมีเวลาอีกสองวัน จนกว่าจะถึงเวลาเปิด ผู้คนจ้องอย่างเคร่งเครียดไปที่วิญญาณเร่ร่อนข้างนอก ค่ายกลเคลื่อนย้ายทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหว พวกเขาจะตื่นตระหนกแต่ก็ค่อยๆเข้าใจว่าสิ่งมีชีวิตประหลาดพวกนั้นเพียงเคลื่อนไหวสเปะสปะข้างนอก พวกมันไม่กล้าสัมผัสกับโล่ป้องกันของค่ายกล ขณะที่เหล่าผู้คนสังเกตเรื่องนี้ได้ ทุกคนในค่ายกลต่างหายใจสะดวก ขณะที่เหาะอยู่ วังหลินตกใจอยู่ครู่หนึ่ง หนึ่งในเพื่อนบ้านของเขาได้บอกว่าสองคนที่เขาตามหาได้ตายไปแล้ว และกระเป๋าของพวกเขากำลังถูกส่งมาโดยวิญญาณเร่ร่อน ไม่นานหลังจากนั้น วิญญาณเร่ร่อนตัวหนึ่ง มีสองเขาปรากฏขึ้นห่างๆโจซื่อจง และพวกไม่ได้คิดอะไรในทีแรก แต่เมื่อวิญญาณเร่ร่อนนั้นใกล้ขึ้นและใกล้เข้ามา มันมองมาทางหวังหลิน วิญญาณเร่ร่อนหยุดด้านหน้าเขา มันสั่นร่างกายและโยนกระเป๋าถือสามใบไปให้ในมือหวังหลิน หลังจากวิญญาณเร่ร่อนทำเรื่องนี้ มันก็รีบหันกลับและจากไป ดวงตาหวังหลินสว่างขึ้น ขณะที่เขาจ้องไปที่วิญญาณเร่ร่อนนั้น หยุด วิญญาณเร่ร่อนหยุดกึก ร่างกายมันสั่นสะเทือน ขณะที่หันหน้ากลับมาและมองหวังหลิน หวังหลินไม่แม้แต่มองไปที่กลุ่มของโจซื่อจง ขณะที่เขาเคลื่อนร่างไปที่วิญญาณเร่ร่อน หวังหลินกลืนวิญญาณเร่ร่อนมาจำนวนมาก ไม่หมื่นตัว อย่างน้อยก็แปดพันตัวได้ แม้ว่าจะไม่ได้ติดตามมันดีนัก เขาก็สังเกตได้ว่ามีบางสิ่งแปลกประหลาดเกี่ยวกับวิญญาณเร่ร่อนตัวนี้ วิญญาณเร่ร่อนที่หวังหลินกลืนกินครั้งก่อนนั้น มีสัมผัสวิญญาณชีวิต พวกมันมีสติปัญญาต่ำ และรู้แต่เพียงการกลืนกินทุกอย่างเท่านั้น วิญญาณเร่ร่อนด้านหน้าเขาเห็นได้ชัดว่าแตกต่างกันออกไป สัมผัสวิญญาณของมันเป็นระเบียบเรียบร้อย ราวกับว่าวิญญาณที่มันกลืนกินไปยังไม่ย่อยและหลงเหลือรอยแผลลึกเอาไว้ หลังจากรอยแผลพวกนี้สะสมไว้ถึงระดับหนึ่ง มันก็จะทำให้วิญญาณเร่ร่อนเปลี่ยนไป สายตาหวังหลินสว่างขึ้น หลังจากตรวจสอบมันอยู่นาน เมื่อเขามองดูวิญญาณเร่ร่อนตัวนี้ เขารู้สึกเหมือนกับตอนที่เขาเห็นวิญญาณเซียนของซือถูหนาน กล่าวได้ว่ามีบางสิ่งคล้ายกัน หวังหลินชี้มือขวาไปที่หลิวเท่าพร้อมกับออกคำสั่งฆ่าเขาซะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ